4 ปีที่ผ่านมากรุงเทพ ผ่านวิกฤตหลากรูปแบบทั้งโดยธรรมชาติและไม่ใช่ธรรมชาติ แต่กรุงเทพก็ยังคงเป็นกรุงเทพที่งดงาม สง่าผ่าเผยจนได้รับการยอมรับจากทั่วโลกภายใต้การนำของผู้ชายคนหนึ่ง ที่อยู่เคียงข้างคนกรุงเทพมาตลอด ทั้งในยามสุข ยามทุกข์ วันนี้กรุงเทพมาไกลเกินกว่าจะเสียเวลาตั้งต้นใหม่แล้ว และกรุงเทพจะต้องเดินหน้าต่อไปให้ได้ เพราะหน้าที่ของเขาไม่ได้หมดแค่การเลือกตั้ง
ผมทำงานซื่อตรงมาตลอดชีวิต ผมผ่านทุกวิกฤตมากับคนกรุงเทพ เลือกผม กรุงเทพเดินหน้าต่อทันทีครับ
เลือกหม่อมราชวงศ์ Sukhumbhand บริพัตรหมายเลข 16 พรรคประชาธิปัตย์